สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผ่านไปแล้วหมู่ว่านบุญบั้งไฟมือแห่มื้อนี้มือจูดเด้อพี่น้องมือจูดนี้หมอลำซิ่งฉลองเด้หมอลำซิ่งคู่หนึ่งคือสองคู่นี่แหละฉลองอยู่วัดป่าทรงธรรมนะครับก่อนเราสิไปฉลองมือจูดนี่กสิตำบักหุ่งกินซะก่อนพี่น้องขาดว่าได้คือตำบักหุ่งเนาะ นะพริกแห้ง พริกสด เอาเผ็ดบ่ดีม
พอดีค่ะ
เอาพอดีเนาะ <laughs> ทายไปเบิ่งอันผู้นั้นเนี่ยคือนางหัวหล่ออยู่เชฟไง
เชฟใหญ่
มื้อนี้สิตำให้เชฟกินอันนี้
อืม
ผงวิเศษ ใส่หลายแสบหลาย บ่มีคำว่าใส่หน่อยเด้อเฮียนนี่ <laughs> บ่ได้มีคำว่าใส่หน่อยเด้อเฮียนนี่ คือหัวหล่อดีแท้หัวหล่อเป็นตาแสบตานัวแท้
บ่ว่าหยังสิเกิดขึ้น
เซาเอ
บ่ว่าหยังสิเกิดขึ้น
บ่ว่าหยังสิเกิดขึ้น
ต้องกินข้าวก่อน
เออ
ต้องกินข้าวก่อน
ต้องกินตำบักหุ่งก่อนเนี่ย บ่ว่าสิไม่เกณฑ์ขึ้นต้องกินตำบักหุ่งก่อน
เฮ้ยพูดอะ
นี่ล่ะน้าน้อยปอกได้ยินเสียงสุคืนเด้ น้าน้อยปอกกับน้าน้องได้ยินเสียงสุคืน เพราะว่าพวกพี่ตำกินเด้อกันนะน้องดีมเลิกงานมากับแบบว่า
ถ้ากินพร้อมกัน
เออ
มันจั่งแซ่บ
บักเขือเทศไม่ใหญ่ๆข่อยมัก
บักเล่น
บักเลนบักเขือเทศบ่แม่นบักเขือเทศย้ำเลยบักเขือเทศตำบักหุ่งนี่แหละแต่ว่าแบบสมบูรณ์แหม
อืม
หน่วยใหญ่เลย
สีดา
กุ้งสวดบ่บ่สวดเนาะ
บ่จ้า
<laughs> ตะนายบ่เอ
อุสลินบ่
ปลาลงไป
ปนัดดาโทรหาแล้ว
เออ
ฮัลโหลค่ะพี่หน่อย
มาเบิ่งตอนยัวดีมมาเบิ่งตอนยัว
ฮัลโหลจ้า
ตำบักหุ่งอยู่ท้ายคลิปตำบักหุ่งอยู่มาแง่หน่อยอย่าฝ่าวโทร สิไปรับอยู่ ดีมแพนกล่องใส่อันตอนยัว เออ ฝ่าวนี้จากโคกแพนยุงสั่นล่ะเขาเห็นแล้วล่ะผู้ตำน่ะ สั่งได้สั่งเอาได้พี่น้อง
อืม
เพราะว่าฉันก็เลี้ยงอยู่น้ำฉันได้เงิน
อือฮึ
คือ
อย่าลืมเด้อเขาต้องไปตำหนวดหมึกเด้
อื่น
เออ
ซิมเบิ่ง ส้มอีกจักหน่อย เด็ดเด็ดเด็ด เด็ดเลยนะจ๊ะ บอกเลย บักนาวมันเป็นบักนาวหวานเนาะ
แม่น
มันออกบ่ได้ส้มแฮงอะนะ
อยู่ค่ะ กำลังตำส้มตำ
มันเห็นโคกบ่ล่ะนาง
เห็นจ้า
นี่ใส่บักฮุ่ง อู้ย ใส่บักฮุ่งสะออน พี่น้อง อ่ะ ส่ำนี้ซะก่อน อุ้ย ดีมแพนกล้องชัดๆ ใกล้ๆ ให้เขาเห็นชัดๆ จะว่าเว้ากับอื่น ตั้งใจถ่ายซะก่อน พวกโทรมากับโทรมาบ่รู้เวลาเขาถ่ายคลิปอยู่ จ่มออกโลด ทำมาหากินอยู่แหม
เอาเดี๋ยวทำพวกนี้นะ ดูหมด
กูน่ะ หาถ่ายเบิ่งตอนซิม แพนขึ้นมา หาคนซิม กำกับเองถ่ายเองพี่น้อง ตั้งแต่สิบ่ฮู้ว่าต้องตาแบบใด
จะต้องกินอะไร
มันฟองผุดดอกผู้ทายนั่น เฮ็ดไป
ต้องเว้าต้องบอกนำ
เออ อย่ากำกับคักหลาย
อิ่มแล้วล่ะ บ่ต้องนั่งกิน
ครับ จับเลย
อิ่มข้าวผมละ
จานเพิ่มจาน จาน จาน อันนี้จานเท่าเด้อนี่ มั่งมีสีสุข บักพริกกลืนดัง สมัครบักพริกพี่น้อง แซ่บของแท้ ถ่ายไปเบิ่งผู้หัวร้อนนะดีม อันกูตำบักหุ่งเด้อ กูบ่ได้แสดงตลก มึงหัวร้อน เชฟเอ บอกเลยว่าเด็ด เชฟเอ สีสันเป็นไงเอ ได้อยู่แปลว่า
หอมหวย
ได้
โอ้ มีขวดสักหลาย
มันแซ่บตัว อีกคนหนึ่งสิตำซั่วอันนี้ที่เหลือนี่
พอแล้ว
เออ พอสักก่อน
เออ สิกินบ่เบิด